เอาอีกก่อนถ้ามันบ่ได้แต่มันหนี ดู
เราเปลี่ยนไปใส่ บ่เด้อ
บ่ได้ดิ
บ่ เอาต้องคิดพอบ่เจ๊
บ่ มันเป็นคนแบบ
อืม
ดุดัน
คือปลักแป๊กกัน
สี่ สี่เหลือตัวหนึ่งมันบ่เรียน หรือสามวะจัง
ดื้อด้านดื้อด้าน
ยังมาบ่หกกับสาม
คนไม่ยอม
อืม
สี่มันก็ขยับตัวหนึ่ง สามสี่ห้า เตะยังเนี่ย หกสามว่ะ เอาหกเอี้ยวไหมเนี่ย หกเอี้ยว หกสาม
ยังละหกใบ
หกใบหกใบ หกสี่ หกห้าไหมเนี่ย
หกห้าก็หกใบ
เต็งหกมา ใส่เต็งสี่เลย เออ เอาเปิดเบิ้ง
ไปคนเปิดเปิด สองเอี่ยวสี
สี่โอ้
เออบอกว่าสี่เหลือตัวหนึ่ง
เอ้ ย
สี่สองเอี่ยว บ่ไปเนาะ ให้ดู เด็ก
โอ้ไปลงสามสี่ห้า สองสามสี่ก็ได้
เหลือเฟือเลย
ผ้าแดงตัวไหนแม่นบ่
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบ
คิดว่ามันจะมีห้าแต่มันดันเป็นสอง
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบ
ยังติดห้า
สี่ห้าอยู่
หนึ่งสองสามสี่ห้าหก แปดเก้าสิบ11 12
48,000
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปด หนึ่งสองสามสี่ห้าหก
เก็บ มาเขียวค่ะเขียวเนี่ยปื้อ
เจ็ดแปดเก้าสิบ สองสามสี่ห้าหกเจ็ด แปดเก้าสิบ 20,000หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบ หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบ
40,000โอเครู้เรื่อง แน่ อีหยังเขย่าเธอเดียวนั่นก็เปลี่ยนรูป
โอ้ย
อืม
รู้สึกว่าตัวเดียวเถอะเว้ย เดี๋ยวเงินไปเป็นด่านนะ เจ้าเงินในสารจ่ายมันหมด โอ้ย
เอาที่เธอสบายใจเลยเจ๊
อืม
อืม
เอาที่เธอสบายใจ ของทำมาหากิน
หกสามให้
13ใบ มันคืออะไร เจ้าก็รู้นะบ่
อืม
อ๋อก็ว่าอยู่ ขึ้นมาสามใบ
63 65เต็งหกเต็งหกน้อยเต็งต่ำ อันนี้มาดู ยังอันนี้สองใบ
อืม อันนั้นหก
หกใบ 53 52อ่ะเปิด กันไปสิดอกห้าสามห้าสอง
ทุ่มทุนสร้าง นานได้สอง
น่า
เอ้ย
ต่ำ สี่ต่ำประมาณเนาะ
บ่ไปใส่เนาะ
ใช่ได้สองสามสี่แล้วก็
เปลี่ยนลูกแล้วก็ยังคือเก่า
อืม
อืม
อย่าว่าแต่เจ๊เสียเด้อถ้าเขย่าแบบนี้ค่อยก็เสียคือกันล่ะ
บ่ไปใส่มาใส่ อ่ะ
หาบ่ขึ้นไหม
หนึ่งสองสามสี่
สี่กับบ่ขึ้น
หาขึ้น
ห้าหก
หาขึ้นได้เบิดได้ข่อย
เก้าสิบ
532
นั่นไหมเต็งต่ำเจ้า
หนึ่งสองสามสี่ห้า
อืมต่ำโอ้ข่อยเอาจากหกเนาะ
เจ้าเอาหกเออเหอะพอป่ะว่าเอาเคยคุบไปได้ไหน
สิบ
ข่อยว่าข่อยบ่ได้ติ่งนะข่อยแต่ว่าข่อยเหมา
16ใบบ่เจ๊
15
ใช่ไหม
หนึ่งสองสามสี่ห้าหก
ว่าคือทางนี้จะเอาแล้วเด้อ
เจ็ดแปดเก้าสิบ
ยึกแล้ว
สองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบหนึ่งสองสามสี่ห้าหก เจ็ดแปดเก้าสิบ หนึ่งสองสาม สี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบ11บน
เอาเบิ่งใหม่วะ
หนึ่งสองสาม สี่ห้าหกเจ็ดแปด เก้าสิบ
อืม
นี่คือลดลง เอ้าข่อยก็รุ่นวันจะขึ้น12
หนึ่งสอง
เออ
หมดแล้วไง
สามสี่ห้า
ว่าไม่ใช่ออกดอกไปเลยเด้อ
หกเจ็ดแปดเก้าสิบหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบ
เออ โอเค
มันลดเนาะ
เอาละเอาเจ๊ทำนี่ก็เสียละเด้อ
จำนี่ก็ไม่สิจ่าย
นึกว่านับมันจะขึ้นไปอีกข่อยก็รุ่นอยู่ ข่อยว่าไปลง10ใบก็11มารุ่นอีกครั้งขึ้น12อ่ะ
น่าอีกก็15พุ่นละบาทนี่
อืม
อืม
32มัน
บ่ไปใส่เนาะ อืม โอ้ยมาสามมาสี่
ว่าคันแม่นข่อยลงหกหาเอี่ยวมั้งหั่น เจ้าลองมันที่แม่
ข่อยก็สิโต๊ดหกหา
เออหกเอี่ยวหาเอี่ยวเต็มเครื่องเลย
เอา ไป เต็ม
หาเอียวให้แน่ หาเอียวจ้ะ
หกสาม
อ่ะเจ๊เนี่ยหนึ่งสองสามนี่อยู่เหมือนเดิมนอกนั้นเอาหมดเลย ตัวเต็งนะ กักสามต่ำ
หนึ่งสองสามอยู่เหมือนเดิม
กักสามต่ำ
โอเค
ที่เหลือเอามาผ่าปาก
อืม
ว้ายผ่าปากต่ำสามมันจะเกินได้นี่ บ่เกินหรอกเอาผ่าปาก ถ้าเหลือจากต่ำสามนะมันยังละเครื่องมันบ่ล่ะ ต่ำสามกับต่ำเอียวยังละเครื่องคันมันต่ำสามคันมันเกิน20ใบเนี่ยให้มันอยู่ต่ำสองเด้อ
อืม
เออยังละเครื่องอ่ะ เอาเปิด
เปิดเปิดเปิดแล้วแม่น
ตกใจหมด
ยังเยอะ
เอียวหาโอ้ 11
ฮะ อ๋อ
ว้า
เลือดอีกแล้ว
เอ๊ะหาเอียวกับติงหา
โดนหาเอียวหกใบ
ติงหาหมื่นหนึ่ง
เต็งหาเท่าไหร่
หมื่นหนึ่งจ้ะ
ห่วย
เอา11มากินเลยบ่เนี่ยเจ๊
โอ้ให้กินแน่
ป้าถือโถ
แต่ว่าอันนี้บ่ทันได้จักเที่ย เฮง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 
หาหาเอียวเลย โดนสองข้างเดียวบ่เนี่ย
ไปเอาห้องน้ำ
ห้าเอียว
กินไปได้เฮ็ดแล้ว
หกใบ36,000 หนึ่งสอง
กินไป
สามสี่ห้าหก
ทองบ่ทองบ่ บ่ทองบ่
หนึ่งสองสาม
อืม
เออก็โหลดแล้วเถอะ
สี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบ หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ด
โอ้ยบ่อยจัง
คิดยังสิบ่
แปดเก้าสิบหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบเอานี่
อันนี้ยัง
ห้าเอียวนี่
หาเอียวเนาะ
หนึ่งสองสาม สี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบเต็งห้าหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบหนึ่งสองสามสี่ ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบเอาไป เต็งห้าสองดอก โอ้ย
เดี๋ยวเจ๊ขยาว
โอ้ ว่าก็ได้กิน
ห่วย แบกแบกตังเหรียญมาให้เขาแลกนะปวดหัวละ
เมื่อยเฮ็ดจังซี่คุมื้อนี่บีบมีแต่นวดแต่บ่มันบ่หายแต่ว่าเฮ็ดแนวนี้มันดีขึ้น
อืม
ตื่นเช้ามาเฮ็ด มันอยู่ในเส้นตัวนี้เนาะ มันมาหานี่แฮง ตะกี้นี่โอ้ยแข็งซื่อๆนี่เด้นี่
เอาหาเอียวมากินหมูแต่เจเจ้า
อืม ภาษาก็เลยสิบ่ได้กิน
สองนี่แหละ
สามเอียวนี่แหละ
สามเอียว
อืม
จะต่ำสาม
ปกติคันหาแกมันสอนเลย
หกใบเหรอ
หกใบนะ
หกใบ
มันจะออก632
หาสามเอียว
มาเลย ปวดหัวอะไร
เกินบ่วะ
เพิ่งเนี่ยเนี่ยเหรอ
เกินซาไว้เอาออกไปใส่ใส่
เออมันปวดแล้วมัน
ถ้าเกิน
ชาลง
ทำมาเลย
ลงเท่าไหรเนี่ยนี่
ชอบให้ตั้งเหรียญมา
10 ใบของข่อยลง10ใบ
เกินออกมา
นับมึงดู
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปด
คนนวดด้วย
เก้าสิบ
อืมหนูก็นวดไม่เป็นอะปกติหนูก็เดินไปอยู่หนู
สองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบ
ไม่ได้
เอามาหกใบ
ใช้อะไรยากเออไม่ได้
หกใบที่เกินอ่ะ
โชว์ฝีมือนาน
มันไม่สุดหรอ
แค่
แบบนี้ไม่สุด
ไม่ มันนี่เฉยมันปวด
มือหนูมันแข็งนะแค่จับนิดเดียวก็โอ๊ยละมือหนัก
อืมเอาเปิด
เมื่อก่อนก็เคยเรียนกับยายอยู่ยายเป็นหมอนวด โอ
อ่า
อ้าวนั่
้ย
ห้าสองเอียวโอ้ยได้แต่ต่ำเอียว
นถือข่อยเบิดแต่บัดนี้ ดีแล้วเอาออกจากต่ำสามให้ข่อย
เบิ่งเนี่ยเล่นสามเอียวออกสองเอียว เนี่ยหาเอียวส่วนนี่ลีเจวะ
มันสอนใช่ไหม
อืม
ห้าเอี้ยว
อืม
ห้าสอง
ได้แต่ต่ำเอียว10ใบ
เรียบร้อย
เป็นดีที่บัดนี้ข่อย
อืม
เป็นดีไปเลยเจ้า
เออลงทำสามเอาขึ้นนะ
เอาไปใส่สองตำ
ของเจ้าใส่นี่
<laughs> นี่ดี
อืม
หาของเจ้าใส่นี่
นี่ดีกับตัวนี้ นี่ดี
หนึ่งสองสาม สี่ห้าหก
นี่ดี
หกเป็น70,000ใส่อีก
นี่ดี
หนึ่งสองสามสี่ ห้า80,000 90,000
อืม
ค่อยมีแค่ต่ำเอียว10ใบแค่นั้นแหละ
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ด เก้าสิบ หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้า
แบกตังเหรียญมาแลกกับเขา
สิบ
เขาจะแลกเอา
หนึ่งสอง
อ๋อ
มาให้เขาแลก
สามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบ หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้า
ไม่ใส่ใต้เบาะมา
ใต้เบาะใส่อันนั้นมา
สิบ หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปด
ใส่กระเป๋าจิงโจ้
เก้าสิบ11
อืม
12 13 14 15 16 17 18 19 20
เท่าไหร่
จังบ่ะนับมึง
30,000
30,000เนาะ หนึ่งสองสามสี่ห้า
ตั้งใจนำเงินไปยังมาฟังคนเว้า
หกเจ็ดแปดเก้าสิบ
เนี่ยมันตึ
กัน
11 12 13 14 15 16 17 18 19 20 50,000
งชามาถึงปลายนิ้ว
อืม
สองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบหนึ่งสองสามสี่
60,000
ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบหนึ่งสอง
70,000
ก็อาทิตย์กับเนี่ย
สามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบ
อาทิว่า อันเนี้ยบริหารมืออย่างเงี้ย
80,000
ไอตัวจับกับอย่างเงี้ย
หนึ่งสองสามสี่ห้าหก
เนี่ยหนักมาก
เอายังไม่แลกเหรอ
เจ็ดแปดเก้าสิบ
ยัง
90,000
เยอะไหมน่ะ กี่หมื่นโอ้ยจะพัน 4-5,000 บ่ได้มากนักป่านนี้
วอถือ
เอาไปตกไปนั่งนับอยู่เลย
กระเป๋าแบตเตอรี่นะ
กระเป๋าจะสิขาด อ่ะ
กระเป๋าตังเหรียญนะ
เอาตังเหรียญมาเขาขอแลกแบกตังเหรียญมาเขายังไม่ทันได้ไปให้เขาแลกเลยเมื่อเช้าจะแวะแล้วก็โอ้
อ๋อจะแลกแวะ
แลกเป็นแบงค์
แลกเซเว่นเหรอ
อ่านค่ะ
ร้านค้าเขาขอแลก
ซื้อเอาไว้ได้ไปซื้อทอง ให้เขาลงข่าว
<laughs>
ใส่ตะกร้าไป
อืม
เขาจะไล่เรากลับหรือเปล่าล่ะ
ซื้อทอง ลงคลิปที่เพิ่นทำอะไรก็กลับ
หกสามเอียวเนี่ยไป
สี่นะสี่
ไปได้เหรียญเหรียญไม่รับเหรียญลงคลิปอีกทีล่างอีกทีเนาะ
เอาก็ตังคือกันคือจะไม่รับมันก็ต้องรับสิเนาะ
รับ เขาบรับใจเงินหาสิบตังค์ค่ะละ <laughs> เขาจะการนับ
50 ตังค์เลยเก็บไว้เวลาไปธนาคารก็ไปแจกไว้20
บางทีเขา
เอา เจ๊เบิ่งนะ หนึ่งสองสามสี่ห้า ตัวเต็งอ่ะเอามาอยู่เต็งต่ำ
โอเค
อ่ะตัวโต๊ดอะไรยิงแดง
มันสิดำอยู่เลยติ
ยิงแดงเต็งต่ำ
ไป
มันจะเปิด
แดงจึงครึ่ง
ห้า
อุ้ยตัว
เรียบร้อยตัว
สองเอียวอีกแล้ว
เก่า
เดิม
เอาใบบ่มาใส่
ไอ้จะติ่งตำ
เป็นบ้าจังเลย
โอ้
อ่ะนอกนั้น เอามายิงแดงเด้อแหน
แน่
แน่
ยิ่ง่แดงยิ่งแดง
เจ้าบ่ได้ยินว่าข่อยพะ
หนึ่งสองสาม
หกใบ
ไอ้สั่งไว้ติ
สี่ห้าหก ได้ยินอยู่
หกหก
หก
หกอันนี้เท่าไหร่10บ่
สิบ
สิบ
หนึ่งสองสามสี่ห้า
หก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 สามสิบแปดเป็น28 28อย่างละ14
หนึ่งสองสาม ห้า
นับออกใส่ตำเอว 14ใบ
อย่างละ 14ใบ หกหกหก สิบแม่นบ่หกสามสิบแปดเป็น28 อย่างละ 14
นี่หกนี่หก
อันนี้หก
อืม
เออหก
อันนี้ก็มีติ
อันนี้ 10
หกอันนั้น 10
เออเดี๋ยวไป
นับออกไว้ตำเอว14ใบ
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้า
14 สี่สามสิบสอง
สิบ 11 12 13 14 แม่นบ่
สองสามเป็นสี่
อืม
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบหนึ่งสองสามสี่ห้า หกเจ็ด แปดเก้าสิบ หนึ่ง
แปด
สามสี่
สาม
หกเจ็ดแปดเอ้า
ไป
28ใบ
28ใบ
อายุติ่งตำไว้
เต็งต่ำเต็งเติด มาไปดีให้โลกมันฝืดป่ะ หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปด เก้าสิบหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบ หนึ่ง
ตัวเก่าเป๊ะเลยเนาะ
สอง
อืม
สาม
ฝีมือเพิ่น
สี่ห้า
อืม
ซ้ำเก่าเด้
ฝีมือเสียเงิน
ฝีมือซ้ำเก่า
หนึ่งสองสามสี่ห้าหก
ที่มือเสียง
แต่ลองเฮ็ดเบิ่งอีกกันนะหาสองเอียวคันมันได้อยู่
ตัวเก่านี่ละวะเต้
เออ
เจ็ดแปดเก้าสิบ
คันเฮ็ดได้แสดงว่าเก่งน่ะ
บ่เก่งแล้วเก่งก็สิเสียเงินเนาะ
เก่งตัวเขย่าได้คือเก่า
เออเขย่าคือตกเขา
เก่งบ่เสียเงิน
เจ๊เสียกี่บาทฉันก็เสียไม่ต่างกับเจ๊หรอกเขย่าแต่คือเก่าคือเก่าอยู่
เอา แท่งโหลดห้าสองเดียว
ว่าก็มาออกอีก
ถามบอกว่า
เอาตีหาให้กัน
กูกำลังจะใส่เลยวะ
อืม คานมา
หาตำก็ได้เอาหาตำ
คานมาหาสองเอียวตัวเก่า
ยังวะ
โดนอีกคือเก่าเจ้า
มาสามสอง
โดนก็ยอมแล้วมือมันบ่ไป
อืม
แป๊บเตือน่
นี ตัวแปลก เอาละสามสอง
คนเปะเข้าหมู่บ้านเขากำบุบเลย
อันนี้ ยังละหกใบเด้อ
จ้า
สี่ต่ำ
อันนี้ สามสี่สามใบ
สี่เอียว
เอาไป มีละ เปิด
เปิดดูดิ จะมีไหมหากับสาม
โอ
โอ
น่ะ
้ย้สี่สองสี่
นี่ สี่เอียว
ยโดนสี่สองสี่เอียวหมดเ
เอียว
ทำไม
ลย
ไม่เอา
ตายแล้
นี่
ความหวังของหมู่บ้านเต็งหา
ว ตานี
ลด้ลงแต้มเดียวเอง
โดนหนักเลย
เรียบร้อยกินมั่ง
ความหวังของหมู่บ้าน
อ๋อสี่สองสี่เอียวเลย
ความหวังของหมู่บ้าน
สองเดียว อันนี้ยังได้กินอยู่ หนึ่งสองสามสี่ห้าหก
สี่เอียวสามใบเด้อ
เจ็ดเก้าสิบ
อืม สี่สองหกใบ
อืม
หนึ่งสองสามสี่ห้า15ใบ หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้า
มันเป็นเต็งเขาอุตส่าห์เต็ง
สิบ หนึ่งสอง
สิบห้าใบแม่นบ่
ห้ามันดันเป็นสอง
สามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบ
หนึ่ง
หนึ่งสองสาม
สามสี่
สี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้า
ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบเอ็ดสองสามสี่สิบห้าสิบห้าใบ
สิบ หนึ่งสองสามสี่ห้าหก
หนึ่งสองสามสี่ห้าหก
เจ็ดแปดเก้าสิบ
อ่ะสี่สอง หนึ่งสองสามสี่เอียวหนึ่งสองสามสี่ห้าหก
หนึ่งสองสามสี่ ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบ หนึ่ง
อันนี้
สองสาม
หก
ครบแล้วเหรอ
สี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้า
เจ็ดแปดเก้าสิบ เอ็ดสิบสองสิบสามสี่สิบห้าอ่ะ
ขาดทุน 1,000 ป้า
ขาดทุน 1,000
ได้ว่าไม่น้อยยังขาดทุน1,000เลย
สี่เอียว
บายออกหาเสียวสองเดียว
สี่สองเดียวกับวัน
สีมืออะไรแบบนี้ ห้าสองเดียวตีในสีอะไรเงิน
เสียมดักเหลือหาสองเอียววะหาตั้มหาสองหาเอียวมีเบิดเต็งหาอีกเก้เด้อ
อ๋อ
ตั้ม
ตัวเก้าอีกสองกับเอียวเนี่ยใส่ตำสอง
เสียดายดิ
สี่หลายกระซังเจ้าโดนแน่นอน
บอกอะไร
บอกคนนั้นสิ
ตาเนี่ย
เป็นบ่หัว
ไม่เห็น
เนี่ยมาเห็น
ลองเบิ่งสิแม่เจ้า ผู้ใดสิเห็นน้ำเจ้ากันบ่มาสีสองเอียวตัวเก่า
ตีเขาซะ
ที่
เลย
สักหัวกินเด่นกับเอียวตัวนั้น
เสียดายเดี๋ยวมันหกสี่เอี่ยวคือกันนี่แหละ
เจ้าก็โดนเต็งเอียวคือเก่าตอนนี้เห็นบ่นี่ไปเต็งเอียวให้เบิ่ง
ไปตามสบาย
เจ้าต้องเขย่ามาตกเข้า ติ่งหกนี่อันตรายสุดๆเลยตาเนี่ย บ่เอาแต่หกสูงเอา สิมาหกสองเอียว
ห้าใบ10ใบ
เปิดหกสองเอียวหรือหกสามเอียวล่ะ ประมาณนี้แหละสองเอียวกันไว้ก่อน
หกสี่
หกสองสองสองว่ะ
สอง
น่ะเห็นบ่หกอันตรายยังวะ
หกสองสอง
เฮ้ย
เฮ้ย
ไปติ่งเอียววะนี่แม่
หกสอง
อ่านหกสองเอียวไหม
เธอมั่นใจใช่ไหม
อืม
ใช่
อ่ะไป หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ด แปดเก้าสิบ 15ใบ หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบ
สองสอง
สามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบ
ลูกอะไรก็มีแต่ตำ
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบขนาดซ้ำจะมือยังใส่ได้กินอยู่